ได้ปะ
คนนี่บ่คือกัน คนนี่บ่คือกันอีหลี
มันเป็นไอโฟนมันเล่นได้ดอกไอโฟนมันยังถือแบบบ่ได้
ผู้ละคนกับผู้ดีผู้ดีผู้ละคนกับผู้งามผู้งาม ผู้ให้กับผู้ให้ก็ดอกกระเดีย
น้ำท่วมเนี่ย
พ่อแม่เอ๋ย แม่นผู้ใดเป็นคนปั่น
เรื่องคนน่ะคนซุ่มผู้ดีกับผู้งามผู้งาม ผู้ให้กับผู้ให้ผู้ให้คนเอา สูงสูงต่ำต่ำดำดำ นี่แหละจังหวะลำโคนนี่แหละเครื่องดัง
อะ ยางไปเลย ไปยางไปถือตัวไป ไป
ยังก่อน
ฮะ
จะถือตัวได้ป่ะ
ถือไปใส่
ไปเอาไปใส่
เพิ่นจะไปล่ำอยู่พุ่น
ไป
ถอดออกซื้อๆก็ตึ๊ดแหลกกันตัวถอดออกเลยน่ะ
เออก็ถอดออกได้
เออ
เอานี่
แม่ง
ถือไปถือไป
มันต้องผู้เดียว
ไล่ไปนำ
มันยังบ่
ไลฟ์สดไปด้วยตอนนี้เราย้าย ที่ก็เด้อจะบัดนี้ไปหา ให้มันบรรยากาศกัน <laughs> ไปหาเอาบรรยากาศกัน
พูดละ
จ้ะ
ต้นตาลก็งามเด้อหั่นต้นตาล
เพิ่นกำลังอันเขาเพิ่นกำลังสิอันซุ่มมือ
ต้นเอียงก่อนหั่น
จาน
ต้นจาน
มาเจ้าสิให้ขอ
แม่น
บ้าเจ้าคือดีถั่ว
นี่แหละมันท่วม
นี่แหละที่ได้กินข้าวน้ำหมอลำโกแล้วมึงดูเป็นแต่ได้กินน้ำบ่
ฮะ ไม่ เฮ็ดข้ออันเฮ็ดอิหยังเกาะเฮ็ดคู่ใหญ่ๆขึ้นแล้วก็
เนี่ยมัน
ยามเฮาอยากเป่งเอาน้ำเฮาจังเป่งเอาหรือมันไปออกน้ำผู้อื่น
ท่วมมันท่วมเด้เนี่ยปีนี้บ่ท่วมคักเด้เนี่ยแต่ว่าซุปีน่ะมันเพียงข้อเฮาได้อยู่เนี่ย
โอ้ยมีสาพร้อมว่ะ
ศึกษาพอ
เอาน้ำมาโอ้อันเอาดินเฮ็ดเทินสูงๆมา อยู่เป็นบ้านสวนเลย
มันว่าจัง มันน้ำบ่ท่วมมันก็บ่มีปัญหาแล้วมันดีโพดเนี่ยมาเฮ็ดหยังก็ได้
ดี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 
อยู่พุ่นบ่
จับอยู่น้ำข่อยพี่ แต่ที่แม่นของข่อยอินตัว
ไปใส่
เดี๋ยวจึงไปโทษครับ ดังญี่ปุ่นของข่อยละ ห้องนี้หันละ
เอาห้องนี้หั่นละเอาตรงหน้ากับบรรยากาศดีโอ้มาเฮ็ดอีหยังเลยนี่
<laughs> เอาคนมาอยู่เนาะปลูกผักจะหุ่มตัวมันก็คิดถึงมันนั่นตัว ว่าได้แบกแนวแล้ว
ไอ้ พอพักนอนนี่
มามีผักด้วย
ไอ้โคนั่งนี่เอามือพิมพ์
ได้ตัวกันอยู่นี่
แม่ พ่อผู้บอกกูได้เป็นคนสั่งอย่างนี้นะ ตอนนี้พี่นี่
เอ้ยบรรยากาศว่ะ
ข่อยอยู่ไส
ใจอีพ่อเจ้าภาพครับเจ้าพ่อ
อุ้ยคือบางมีคือบ่บอกตะกี้นี่แหม โถมันก็บ่มานอนเด่นอยู่ทงทองปลาล่ำอยู่ที่
มากองอยู่นี่ล่ะ
เราก็มาหนีตัว ตั้งไหมก่อน
ได้อยู่
ตั้งใส่วะ
ครับแล้วครับบัดนี้
เออบรรยากาศดีเว้ยบัดนี้บรรยากาศดี
ตั้งให้ไฟด้วย นี่ตั้งให้นะ
เดี๋ยวหาหม่องก่อน
โซกันเรื่องอันนี้เนาะคนติดตามคนมัน
เนี่ยลงเนี้ยตรงนี้ตรงเออนั่นโอ้ยมันติดตก
เอาพ่อคือจะมาก่อนแล้วมา
นี่ตกดอก
คือเนี่ยพ่อครับ
นั่นแหม ทางพุ่นทางพุ่นทางพุ่น
โหมึงหูบ่
ลูกกะคุ
โอ้ยพ่อถอปนี่ไปหู ขนาดพ่อถอปนี่ยังหูจักเออ
เดี๋ยวผมไปเอาให้ไปเบิ่งโทรศัพท์
เออไปเอามา
โอ้
บอกแล้วว่าคณะเพชรซ่อมจ้อ
ไปยี่ไหน
ยืดยืดยืดแบบนั้นเลย รับเป็นเพลงกันเลย ดังไป
จะไปยายหน่อยนี่
ไว้ ไปบ้านเจ้ามันมือไปพ่อมาดิ
ยายหน่อย
คันเฮาสิไปเนี่ยเฮาต้องทราบถึงตู้น้อยตู้ใหญ่เลยเด้อ
แมน
เป็นบทเรียนเรา
แต่ตอนตัว นางเลยเจ้านางเลยเจ้านางเลย
อันนี้แบบธรรมชาติเนาะโซเลกันเนาะโอ้เออแม่นอีหลี
เอาดิ
สวัสดี FC ยายหน่อยครับ อันนี้พ่อใหญ่อ้วนนะครับพ่อใหญ่อ้วนครับ
เอา โอ้ย
อันนี้พ่อใหญ่อ้วนเนี่ยดอกคุณครับ
พนักงานแบบนี้ติ
บอกมาที่ว่า เอฟซีเยอะหน่อยอยู่แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ยังอ้วนอ่ะนะ เขาพินตาแล้วนั่น
ฝากติดตามพ่อใหญ่อ้วนเนี่ยดอกคุณด้วยนะครับ <laughs> ฝากติดตาม
คนมาที่สองคนมาไหน
พูดละ20,000 คนหมดเนาะ
ป้าติโต้
ลองคนแล้ว
สองคนแหมมีเอฟซีเลย
นี่ FC เขากำลังติดตาม
เออ
เห็นไหม
ตั้งที่ดินเสย
ได้บ่ได้บ่
ได้แต่มันยืนดีก็ตาม
โอ้ที่คนอันมือดนตรีมือหยังเฮ็ดเหรียญเดี๋ยวเขาเจ้าเบิ่งคลิปเจ้าของบ่
แมน
แม่นครับ
โอ้
เขาก็เอฟซีไปมัน
เออ
เขาก็เอาแต่เขาก็จะเขาเจ้า พ่อก็จะตักกองแต่พ่อแต่ต่อไป
เออ
เออ
เป็นไรไงเนาะอย่างเงี้ย ไล่มันคือไรหน่อยเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย จะได้ไปอิเล็กโทรนของพี่เขาอีกแบบ ใส่ไม่ได้ มันจะมาเล่นได้แต่ที่ตึมตึมเขาแล้ว ไม่ได้สนใจแต่บ้านแล้ว เราต้องไปได้ ไม่เปิดมาได้
เออ
พ่อแม่
หมอลำกตัญญูเลยเพิ่นมาหาพ่อกับแม่เนาะ
เอาเด้อบอกเด้อแอคชั่นเด้อ
เอายัง
เอาเรื่องคนบ่
เห็นปะ
อืม
อ่ะ
โอ้
ปลกด้วยหามนี่ก็ได้
เดี๋ยวก่อน
หนึ่งสองไป
คนเฮาสมัยคุมื้อนี้ โอ้ยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็มาคุยกับหมอลำโพโค
แม่ตุ
รู้บ่
อิหยัง
คนสมัยคุมื้อนี้มันแปลกหลาย
แปลกจังได๋
ว่าคนบ่คือกันเทิงอ้วนเทิงจอยเทิงสูงเทิงต่ำเทิงรวยเทิงห่าง
บ่คือกันจังได๋เดี๋ยวนี้ โอ้
บ่คือกันละเนาะก็เบิ่งพวกเจ้าเนี่ยแต่ละคนก็เบิ่งข่อยแน่นี่ปานนายแบบนี่แหม
เทิงมี ว้าย
มึงดูแม่นผู้ใดแหละเป็นผู้สร้างคนเนาะก็ว่าจะ
นายแบบอ้วน
อืม
ฮู้จักแท้
เออ
สร้างบ่คือกันให้
อืม
แม่นอีหลีนี่แปลกเลย
จังข่อยจังซี่ล่ะเนี่ย
เออดำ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 แหล่แหล่
ดำอยู่ แต่ว่าดำแต่ว่าก็เสียงดีเด้ล่ะ
ก็บ่ เอ้า
เออ
ข่อย ข่อยนี่เทิงรอเทิงหุ่นดีแต่ว่าเสียงเดียวเสียงบ่ดีพอเลย
โอ
อืม
นั่นล่ะข่อยอยากฮู้จัก
้ย
อืม
ว่าผู้ใดเป็นผู้สร้างคนสิเด้เดี๋ยวนี้
โอ้ยก็จังว่าคนผู้ปะปั่นคน
เห็นว่าน่ะโฟกัสเนี่ยนี่ไอเดียผู้ใดเนี่ย
ว่าน
เออ
เอาดอกงานี่เด้น่ะดอกงาไม่เห็น
โอ้ มันยังไงง่ายเลย
ดอกหญ้าจังไดบ่แม่นบ่แม่นดอกหญ้าเด้นี่
ขนนก
คน
ขนนก
ขนนก
น้องโอ้ปิวละลันปิวละลันมา
มาจากประเทศ
ปีแล้วมันสิจบ
ดิพี่น้องปิวละลัน
ได้มาจากไสได้มาจาก
ก่อนแล้วมัน
เอ
ไส
ฮะ
้ย
มันคือจะเบรกมารับมูแท้
เอ้ยหัวเว้ย เออเออ
พุ่นเด้มาแตาพุ่นเห็นว่าพุ่น
ของแท้ของแท้
ล่ะ
ของแท้เลยบัดนี้
มันคืออยากกับเบรกลำเพื่อนนะลำเพื่อนจะแข่งราชบาทด้วยลำเพื่อนก่อนลำเพื่อนก่อน
เออ
เอาแล้วเพื่อน
จะบาทด้วย อาจารย์ลำเพื่อนจะบาทด้วย
โอ้ย เปลี่ยนพอแล้วเพื่อนได้ไหมเฮ้ย
โอ้ยได้นายโอ้ยได้นายไผได้นอนสิมาเห็นใจข่อยไผได้นอนสิมาเห็นใจข่อยหัวอกคนบ่อยหามตู้หามเครื่อง
เอามันคือ เออ
ลานางเอ้ยตั้งแต่เช้าฮอดเที่ยงเขาบ่ตกอยู่ท้องบางมือจอยลายซุ่มเพิ่นยายได้นั่งรถคันงามซุ่มเพิ่นยายได้นั่งรถคันงามตามภาษาคอนวอยที่นั่งไปกับตู้
จ้าจ้า
ตู้ลูนาสาวินเพิ่นกันนายแต่ว่านายเพิ่นใส่บ่มียานเรื่องงานลูกจังละสู้กันไม่ถอย
เฮ้ย
ลูกจังละสู้กันไม่ถอยหัวอกควันบ่อยไม่มีใครแลฐานะก็หาว่าทำงานแย่
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยชะชะ เฮ้ยเฮ้ย
ฐานะก็หาว่าทำงานแย่เจ้ายังไงกันแน่หัวอกควันบ่อยตั้งแต่ขึ้นของลงของน้ำตาไหลนองสู้กันไม่ถอย
เฮ้ย ชะชะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เล่นสิก็ขึ้นรถคอนวอยเ
จ้า
เฮ้ย
ล่นสิก็ขึ้นรถคอนวอยค่าแรงก็น้อยแถมทำงานหัวโต ค่าแรงแค่300กว่าบาททำงานจนเสื้อขาดกว่าจะได้ความสู้
ชะชะเฮ้ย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 
ตำแหน่งหรือก็ไม่โก้ ตำแหน่งหรือก็ไม่โก้คิดอยากนั่งโชว์รถบัสคันงามถามใจเจ้าสาวเอ้ยสวนบอหรือว่าพ่อทำไมตาใสบ่มองมักนักร้องหรือตำแหน่งมือกลองสีบ่มองคอนวอยให้จอยไต่คุณเด้อน้องนักร้องหมอลำมียศ
เฮ้ยเฮ้ย
จ้า
นักร้องหมอลำมียศก่อนขึ้นปรากฏตัวบนเวทีห่างเครื่องหรือว่านักดนตรีห่างเครื่องหรือว่านักดนตรีคนสร้างเวทีนั้นแหละคือคอนวอยน้ำใจนั้นเป็นสิ่งประเสริฐสิ่งที่ท่านได้เกิดเป็นคนงามคอนวอย
เฮ้ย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 ชะ
ทำตู้ตั้งเสียงเรียบร้อย
ชะ ว่าจังไหนว่าจังไหน
ขอบคุณนิดหน่อยคอนวอยไม่ มีใจตั้งโยนสตั้งเหรียญเก่าน้ำแข็งเป่ากะได้ยำตั้งสิ่งของซุ่มนักร้องห่างเครื่องหมอลำมาใจดำเนโนนางเฉยยามบางนางตัวไอพ่อตายความจอยโอ้คนไว้นางจ้องมองหน้าแต่กันทุกสิ่งนั้นรับหน้าที่กันไปทุกสิ่งนั้นรับหน้าที่กันไปไปเห็นใจคนไว้ที่จอยแต่ละทางหาย ที่จอยตายแล้วเลน้อง
โอ้ยกูอยากไปมาล่ำมาลอยเบิ่งแน่ โอ้
พี่มาเรียกพี่เปียดโอ้ย
บ่แห้งบ่ได้ขนสิหลุด
เอาตาขนาดเว้ยวัน
ฮะ
เออ
นี้เว้ยโอ้โอ้
ฮะ ยังอ่ะ
บ่แห้งบ่ได้ขนสิหลุด
โอ้
โอ้คนสิลุก
วันนกเอา
โอ้
แห้งบ่ได้ลืม
เอา
โอ้
พูดอะพูดอะ
นี่
โอ้
แปลกกันขนาดนี้
มึงไปหยังพูดอะ
โอ้ เอาฟังยังก่อนสู้พี่สู้น้องฟังก่อนยังก่อน
หัวอกคอนว้อยลำเพิ่นว่างั้น
โอ้ จ้างเจ้าเขาแล้วได้ไหม อืม
โอ้ยมันธุรกิจหลายเนาะ
เออให้มันนำสาย
เออ
ใครๆรับให้ก็ได้ตัว
จะเข้า เออ เอามียัง
ปลาน้อยสุดที่รักก็สั่นป้าน
โอ้
โคตรแล้วเจ้า
เออต้องมา
เออ
มา
โอ้ไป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 
FC ไง
จริงๆผู้จัดการส่วนตัวตัวนี้
คนเนี่ยมันแตกต่างกันดีไม่ต้องกันได้ ก่อนยังก็คือ คนแตก
ว่าคนสร้างคน
เอาเนี่ยแต่
แม่นไผทางคน
คนสร้าง
ผู้
อันนี้ไหม
แม่นไทย
ใดสร้างคนนั่นน่ะ
แม่นไทยสร้างคน
คนบ่ต่างกันตั้งแต่
เอา
เอาเลยปะ
เดี๋ยวเบิ่งเมื่อเพี้ยนเฮาไปหยังคนเพิ่นเล่นซะนี่เพิ่นก็ได้เงินออนไลน์เอา
แม่น อ๋อ
จังซี่แล้วจังเฮาล่ำสิตายบ่มีจักเที่ย
โอ้ ย เอาล่อมันก็หมอลำของเอา
มันข่อยนะไปรับจ้างมื้อละ350 300
พ่อแม่เอ๋ย แม่นผู้ใดเป็นคนปัน สร้างคนเจ้าหูบอ สั่งมาปั้นบ่ทอ มีทั้งหูผางหายดำปีพองขาวเดโน จังมันเจ็บปวดเหล่า ได้เห็นอยู่สารพัดแม่นไผจัดให้เฮามา ให้ต่างกันไปคนกำ บางคนดำบางคนแล พองหัวเป๋พองปากแหวง โอ้ ยอยากเห็นเด้ผู้ปั้นแต่ง ทั้งของลอของขี้ลายคือเป็น นายผู้ทำ บ่แม่นมาตอกย้ำ
สิ่งในความล่ำ
ซ้ำเติมเป็นความจริงสิ่งที่เห็นในสังคม ต่างบ่สมนกกันหาย คันซื้อขายนอเอาได้
30 คนแล้ว คนเบิ่ง30 แล้ว
บ่มี ไผ อยากต่อย ต่ำโอ้ ทั้งพ้องสูงพ้องต่ำพ้องผู้ดำพ้องผู้แหล่ อย่ายอม แพ้เสือว่าคน บางคนมีจนว่าล้น บางคนจนอยากเอานี้ โอ้ยขี่สีกียังบ่ได้คือเขาใส่ผู้ต่ำซ้ำ ใส่จนหัวเป็นป้อมน้ำถูกปากปั๊มจนหัวหมุนสั่งมาศูนย์พ้องเก็บใจ และแม่นผู้ใด เป็นคนปั่น
โอเคครับ เดี๋ยวแม่
โอ้บรรยากาศดีเว้ยนี่
ผมจำเป็น ต้องเอาก่อนเขาแล้วเขาแทรกดีนะมันคือการที่มันมีเลี้ยวเลี้ยวกันสิมาก
มัน บ่ได้ตัดต่อนี่มันได้ไปเป็นเรื่องเป็นราวไปเบิด
งาน
ได้เว้าฮอดพื้นอาจารย์น้อย <laughs> ความแตกต่างเล่นที่ซื่อๆมีฮอด FC โอนเงินมาให้แหม
แล้วอ่ะ
เบิดแล้วบ่ว่าอยู่ทง
แล้วก็
เบิดแล้วอยู่ทงไป
เข้าบ้าน
กลับบ้าน
ไป
ปิดยังไงอ่ะปิดยังไง
พี่จังไร
ตรงไหนอ่ะ ปิดไว้
อะไรอีกตู้หนึ่งมานี่ปึ๊บเอ้ยไปเรียนกลางทุ่ง
มันเปียง
ดึกเรียกคือได้ครับ
เอาหัววัด
คือเรื่องนี้เขาชื่อแค่
หาถึงรอบที่หนึ่ง
ถือเลขกัน ถือเลขซื้อเหมือนกันแหละ
มีคนถือเลขถือเลขเว้ย
ตัวไหนล่ะ
ยังว่า
เรียก 558
เลขยังออก00
ก็ถือเสียเหรอครับ
เราถึงกัน
เอาว่าอย่างแม่
ถือมาเนาะ
ทุน
เออ
เราถือได้ปลาอ้วน
ก็ไปฮับพี่น้องแป้งมือไปส่งพี่น้องแป้งเลยได้ใส่พวกพี่ใส่เลย
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า อันกำลังอัดคลิปจ้ะ กำลังอัดคลิปอันพอดีอัน
เลขทะเบียนรถผมเนี่ย 100
พอดีญาติเสียล่ะช่วงบ่ายก็สิได้ไปกลับบ้านจ้ะ
แต่ว่ามันออกไอ้
มาอัดคลิปกับอันหมอลำโข
เหล้า รถผม ผมฟันมารถผมไม่ถึงยังตามหรอก
จ้ะ อันนี้กับไอ้หมอลำโขจ้ะสวัสดีครับ
บ่ได้กินตู้นั่นอันนี้มันบ่เน่า
มันออกหนึ่งห้าหาหนึ่ง
จ้ะ จ้ะ
มันจะได้สถานีโรงงานครับ
หมอลำเสียงดีเลยเนี่ยแล้วเฒ่าเสือ แต่งตัวแล้วก็เศร้าเฒ่าแล้วแล้วร้องเพลงได้เบิดเด้อจ้ะ
เฒ่าจนว่า เขาเอิ้นหมอลำเฒ่าพุ่นล่ะ
ผู้ใด
เอาจังไดพญาโขแล้วหัวจะได้35 ปี
ตอนนี้เข้าในบ้านก่อนจ้ะ
เมื่อกี้ไม่เข้าไปอะไรกัน
30 คนแล้ว
อืม
เขาลงไล่ก่อนเด้อจ้ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะสวัสดีจ้า
ของอาจารย์น้อย
พญาน้อยจานน้อยพญายศไล่นี่พญายศนี่คนหนึ่งเป็นพัน